สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูไลฟ์สดนะคะของ BTS นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เป็นไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ
공연을 한 날이고
เราพอจะพิมพ์ได้อยู่นะคะ
지금 서태지 선배님 콘서트
อืม
우리가 무대를 선 거지.
โอเค นี่นะคะเราพามาดูไลฟ์สดของ BTS กัน
숙소에 도착해서
โอ้แล้วนะคะอ๋อเราจะคงจะไม่ดูตอนแบบว่าจนจบหรอกนะคะแบบไงก็ ถ้าใครนะคะชอบ BTS นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะคะ เราอาจจะถ้าบอกว่าคนแบบว่ากดมาแบบว่าให้ถึงแบบว่าแสนหมื่นถึง10,000ถึง100,000นะคะ เราจะทำคลิปแบบนี้ขึ้นมาบ่อยๆนะคะ โอเคงั้นเราไปชมกันต่อเลยค่ะ
나도 오늘은
โอเคชมกันต่อเลยนะคะ
열심히 했으니까 이제 가서 자야지.
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูไลฟ์สดแบบเต็มๆนะคะ แต่ครั้งนี้เราขอตัวก่อนนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาดูไลฟ์สดแบบเต็มๆนะคะ อย่าพลาดนะคะ กดให้ถึง 10,000 ไลค์นะคะ เราจะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะคะ
씻고.
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย